อ๋อกินได้เหรอ โทษอยากกิน
ก็หยิบเข้าปาก
พี่โทษกินจระเข้แล้วเปล่า
กินไม่ได้ไม่เคยกิน
ไอ้ ไอ้ทศไอ้ทศระวังไปหามึงนะ
โอ้โหเราไม่เคยกินตอนไปเชียงใหม่มันก็กินกับกูไอ้ควาย
ไปหามึงแล้วทศ
หมูกับกวางอะทศลืมแล้วหรอ
มีรูนเหรอ จะรูนแล้ว
อาทศ
เนื้อจระเข้เป็นไงวะพี่ทศ
ก็มองอ้าวลืมอีกแล้ว
เอา ทิ้งทิ้งทิ้ง
ทิ้งไม่บอกเอาอะไร
หลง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 จงรักจงหลงจงรักจงหลงไปแล้วไปแล้ว
เอาไปก้อน1,000 บาท
โอ้เรื่องพันอีกแล้วว้าว ทดจุกต้องนาน
อยู่ตั้งนานอะไร
ที่มันหลง
อยากไปได้สักเครื่องเลย
คือ
ทิ้ง
เอ๋ยมันแกเอ๋ยแกโถเทพทำไมโถเจ้าบูด
มึงฟังกูชัดๆนะแล้วมึงเป็นควยอะไรอะ
<laughs>
ฮะ
ไอ้ไม่ได้ยิน
ควย ชัดปะ
ชัด
ฮะ
มันตีแล้ววะทีม
ควย ชัดปะพอปะชัดพอไหม
เนี่ยแล้วบอกว่าเออ
เครื่องใช้เวลาปั่นกี่นาทีครับถ้าปั่นคนเดียวถ้ากด skill check ปกติก็90 วิปะวะ
ทิ้ง
ใช่ปะกี่วิวะ
แล้วผมแข็งไงแล้วผมแข็งไง
พี่มันหลง
กูไม่รู้
แข็ง
กี่วิวะ ร้อยกว่าวิครับ เอ้ยใช่ปะ
แสดงว่าน้องอาชินี่ชักจะมีอารมณ์
นาที20 นาทีครึ่งประมาณนั้นนะ
อะ อะไรวะ
เออประมาณ
จะ
90 วิครับ
น้องอาชิ น้องอาชิ
90 วิ
เรียบร้อยตั้งใจจูเกิน
อยู่กับทศอยู่กับทศ
ไม่พูดพรุ่งนี้เลยอ่ะ
อยู่กับทศอยู่กับทศ
<laughs>
แม่งจุก
บ้านฟ้า
นอกจากเนิร์ดแล้วมีตัวไหนจ้วยากบ้างถ้าเจอคนเล่นเป็นเดอะไบครับ
อยู่ประมาณ 2 นาที
เอ้ยมันโดนได้ไงเนี่ย
เฮ้ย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 พี่ทศพี่ทศ
กูว่าลินจุกยากออกไปนะ
รออยู่รออยู่รออยู่คนละฝั่งเลยคนละฝั่งเลยเนี่ยไม่ใช่ทำไมเป็นฝั่งนู้นน่ะ
กูติดแล้วนะทศเพื่อความตื่นเต้นทศ
ต้อง
เฮ้ยไม่ทัน
ทศต้องแข่งที่ไหน
ขวาบนพี่บนกลาง
ฮะ ขวาเออบนกลาง
แต่ระเบิดนะ
มีขาวขาวมีขาวขาว พี่เฟิร์นอยู่ไหนอะ
เฮ้ยดึงได้นะไล่กูขอบแมป
พี่ไม่ได้เข้าไหนเดียว
จริงๆไล่กูขอบแมปจริงๆ
ขอบแมปอีกแล้ว เอ้ยมาขอบแมปจริง เดี๋ยวมันก็กลับอ่ะ
<laughs>
ไม่ลากไปที่อื่นนะก็ลากอยู่ตรงนี้
ไม่ตีอ่ะ
อาชีแตก อาชีแตกกันเนี่ย
แตกอะไรแตกอะไรแตกอะไรพี่จะแตกพี่จะแตกหัวระเบิดอะหัวระเบิดอะ
ไม่ใช่ เดี๋ยวมันมาเนี่ยน่าเห็นไหม กลับมาไอ
<laughs>
บล็อกดิบล็อกดิบล็อกดิพี่จะบล็อกดิ
เนี่ยเห็นไหม เนี่ย
บล็อกดูเลยพี่เออ หัวแตกหัวระเบิด
ต้องเหนียว
อะไรทุกแนววะ
หัวระเบิด
แล้วมึงจะรอดยังไงไอ้ทศกูไม่เข้าใจ
พี่มันหลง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 หลงอยู่หลงหลงหลง หลงหลงหรือหาอยู่วะเฮีย
ลงป่ะสรุป
อ้าว
รถฉีกไปแล้วก็เนียนเข้าตู้รอหัวระเบิดได้
ตีกูตีกูตีกู
ต้องแก่วะพี่ต้องแก่วะพี่
เอาไล่กูแล้ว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 ไล่
ใช่
ต้องแก่วะ
กูไล่กูไล่กูไล่กู
แก่เร็วแก่
ไม่
ไม่
เร็วเดี๋ยว
ไล่ไม่ไล่หามึง
ได้แล้ว
ไปบล็อกให้เดี๋ยวไปบล็อกให้
หามึงมันหามึงอยู่มันหามึงอยู่ตอนนี้อยู่กลางแมปอยู่ซ้ายอยู่ซ้าย
ไม่ได้แล้ว
ทศ
ล่างอยู่ซ้ายล่าง
ต้องออกให้ทดเลย
กระโดดเรียกไหมทศกระโดดเรียกตู้ไหมทศ
อยู่กำลังไปบน
พี่ทศต้องแก่แล้วเดี๋ยวบล็อกให้เดี๋ยวบล็อกให้พี่ทศต้องไปบล็อกต่อ
ทศมันเดินไปหาแล้วทศ
ไปซ้ายบนแล้ว
ไม่หลุดมันอะ
ทันเหรอ
พี่ทศจะบล็อกอันนี้ให้
โดนดึงหลัง
ไอ้เฟิร์สเราช่วยเลยเดี๋ยวกูส่องไฟ
มึงอย่างเงี้ยอย่างนี้เลยนะ
มันต้องออกท่อแล้ว
ไม่ได้พี่ไม่ทันมัน จะย่องไงมันจะย่องให้พี่ระเบิดอ่ะพี่ต้องไปแก่เดี๋ยวบล็อกหลังให้ บล็อกหลังสามคนอ่ะ
กลับไปแล้ว
ให้มันเร็วๆหน่อยดิไหนไอ้กายมึงมายังเนี่ย
เดี๋ยวมาแล้วมาแล้วพี่ผมไปฮิวมา
ซ้ายกลางเนี่ย
ไม่หลุดว่ะมันไม่หลุด
ไม่หลุดได้ไงเปิดทุกอันแล้วเหรอ
พี่ต้อง พี่ไปแก่เร็ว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 เดี๋ยวบล็อกให้บล็อกให้
เหลือโอ้เหลือต้องเยอะ
เปิดตู้กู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 
เยอะก็เชี่ยละ แกะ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 แล้วแกะ เอ้ยโดนด้วยเหรอ
โอ
อะไรอ่ะบอกอะไรอ่ะโหบอกอะไรอ่ะโ
้ บล็อกอย่างนั้น
นี่เดอะเบสเหรอ
ห
มันไม่ใช่นี่อ่ะ
โหบอกอะไรอ่ะโหโหโหออกเหอะตายหาแล้ว
พี่โทษไม่รู้เปล่า
นี่บอกว่าไฟฉายมันจะส่องมันได้เหรอ
ไม่มี
คานโล่งๆดิหิวดิเบน
ครบอยู่ครบอยู่
แต่ได้แล้วมั้งไหนกายเต็มแล้ว เต็มยังไงทศ
ยัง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 เต็มแล้วเต็มแล้ว
เอา
เชิงมาเชิงกลับนะเชิงมาเชิงกลับนะ
นี่เจอเจอเจอ
เอาขึ้นดิเอาขึ้นดิ
เชิงมาเชิง
เอาขึ้นดิเอาขึ้นดิเอาขึ้นดิ
แล้วมันจะแกะทันเหรอเอาขึ้น
แกะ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 
ไล่กู
มา
แกะแกะแกะเอาไปไหนอ่ะ
ตามกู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 
พี่เบน
เอามึงเปลี่ยนเครื่องด้วยยังแม่มีเลือกเครื่องด้วยไอสัตว์
พี่ไปไหนไม่รู้ วิ่งไปไหนไม่รู้
จะตายแล้วเฮ้ย
เอาตายอะดิเฮีย
ฉีกให้ตายอยู่แล้ว
เฮ้ยดึงกูเบนดึงกู
แล้วไปแกะอันเมื่อกี้จะได้บอก
มันอยู่บ้านเล็ก
ไม่อะไม่ผีมันอยู่ตรง
เฮ้ยดึงกูไอ้เบนดึงกู
ไม่ก็ฝืนแกะดิ
ตีกูแล้วตีกูแล้วมึงต้องหลุดนะหลุดปะน่ะ
ไอ้กายดึงกูกายหลุดแล้ว
เฮ้ยแม่หลุดไอ้บล็อกดิบล็อกดิเอาใจบล็อกดิทศทศมัน
ดวงคนมันจะ
เอ้าหลุดเหรอ
ตาย
รอดนะดวงคนมันจะรอด
สวยพี่
บล็อกล้มไปเลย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 
ได้ผมมีลุกผมมีลุกพี่
เฮ้ยมีไม้เปล่าตรงเนี้ย
บล็อกล้มไปบล็อกล้มไป
มี มึง
ไม่มีว่ะ
พี่ทศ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 วนกลับมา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 
ออกประตูไปเลย ไอ้เบนซ์มึงมีลุกไหมเนี่ย
กูมีมึงไอ้โทษวิ่งมาทางกูได้ป่ะกูมีลุกแล้ว
ไอ้ทศวิ่งออกไปดิ
ดักดัก
บอลโล่
แล้วทำไมไม่ออกไปอ่ะ
ดักดักพี่ทศเปิดประตูเลยเปิดประตูออกทันปะน่ะมันไม่มีตายยากพี่ทศไม่มีตายยาก
กูมีลุกแล้วบอลโล่
ไม่เมื่อกี้มันทันนะเว้ย
วิ่งมาวิ่งไป
คือจังหวะที่มันตีไอ้กายกูงงว่ะ
ขวาล่างก็มีขวาล่างก็มีพี่ขวาล่างก็มี
เอ้ยมันรู้ได้ไงว่ากูเอากูลุกไปแล้วนะเนี่ย
ไอ้กาย
กายลุกไปยัง
เอ้ยผมมีลุกผมมีลุก
แต่เฟิร์นก่อนแต่เฟิร์นก่อน
ไม่คือมันตีมึงล้มอ่ะแทนที่มันจะเปิดประตูแล้วออกไปเลย
ไอ้
พี่ทศไป
ทนวิ่งกลับมาทนวิ่งกลับมาทนวิ่งกลับมา
ไม่ได้ไม่ได้ละ
ไอ้เฟิร์นบล็อกดิ
มึงหิวกันให้เสร็จ
ตรงไปข้างหน้า ทันมันอ่ะ
ทัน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 
เฮ้ยสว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 ยเออ
สวย เค
ไอ้เหี้ยโดนโคตร
เย็น เฉยไอ้สัส
เออเสียงมันแบบตืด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 แล้วอ่ะแบบหมดเวลา
ไอ้เหี้ยรอดได้ไงวะไอ้สัตว์คือวิสุดท้ายแล้วมั้งนะเมื่อกี้ที่เห็น
หลุดพอดีแต่
ใช่
น่ะ
ใช่
ไอ้เหี้ยเขาอยู่ดีๆเขาไม่มาถอดเครื่องใหม่เฉยเลยกูจะรั่ว
เอา คนดีผีครบ
ไม่ยังไม่แล้วคือทุกคนดูนะทุกคนดูซ้ายล่างนะไอ้เหี้ยทศโดนแขวนอยู่คนเดียวไอ้เหี้ย
เย้เย้พอดี
เย็ดไม่อย่างหมูเลยสัตว์
โอ้โหก็มันเราซ้ำทศนะ โอ้
โอ
ป่วย้อะไรอ่ะกูถามแค่นี้แหละ
ทำไมต้องจริงจัง
เอ้ยเล่นดีๆดี
เฮ้ยไบร์ท
เดี๋ยวบาย
เอ้ยเลี้ยงอะไรใครเลี้ยงแล้วทำไม
อยู่กู
โอ้ให้ทศเลี้ยง
เอง
อะไรเลี้ยงอะไร
ไม่ล้ม เพื่อนจะล้มละใน 3 2 1
กูทำอะไรเรื่องของกูไอ้เหี้ยคอมกูไอ้เหี้ยกูตีมก็เรื่องของกูช่องกูเกมกูไอ้สัตว์กูทำอะไรเรื่องของกูเข้าใจไหม
ทศนูนเยสมาแล้วนะทศ ทศนูนเยสมาแล้วนะทศ
อะไรนะ
นูนเยสมาแล้วนะทศ
อะไรนะ
นูนเยสมาแล้วนะทศ
อ๋อ ไม่ได้ตามเลย ตั้งแต่ที่ไม่ได้แชมป์นี่ไม่เอาอะไรเลยอะทศอะ
ไม่เอาไอ้เหี้ยพับจออยู่ไอ้นี่เล่น
ทศมาช่วยทศมาช่วยทศมาช่วย
85 ล้านปอนด์นั้น85 ล้านปอนด์นะทศ
เหรอ
เออ
กู
เออเดี๋ยวทศไปตามข่าวก่อน
มันไม่ได้7จริงอะตัวเนี้ยน่าจะ
อยู่กับรถอยู่กับรถแต่ล่าง
พุ่งไว2 อัน
เอ้ยล่างกลางล่างกลางทิ้งทิ้ง
สรุปว่าโดนอะไรผมก็ไม่รู้ว่าอะไรคือโดนอะไร
ทิ้งแล้วนะทิ้งแล้วนะทิ้งไปบนทิ้งไปบนทิ้งไปบน ทศจริงจังเกิน
อยู่กับกูนะ
เดี๋ยวก่อน
เอาไปก่อน 1,000 หนุ่มน้อย
เอ้าโอ้โหทศตุกจังนานทำไมไม่ได้สักเครื่อง
เกือบ
เครื่องนั้นน่าจะเสร็จแล้ว
ไหนไหนเครื่องไหนบอกรถบอกรถบอก
ก็เครื่องซ้ายบนไงโดนไล่อยู่นะ
ทศเออเดี๋ยวเอาเหรอ
ทิ้งแล้วนะ อะไรอ่ะ ได้แป๊บหนึ่งทิ้งละ
ออกมา ผีอยู่วิหาร
สวัสดีน้องไมค์ครับผมสวัสดีครับ
ลงวิหารไปแล้วลงวิหารไปแล้ว ทศมาทศช่วย
ยัง น้องยังรีบไปนิดน้องอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เออสวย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  อ่ะเรียบร้อยดึงขาใช่ไหม
รออะไรอ่ะ
บูนตรงนี้ไม่ดีครับเราต้องไปบูนตรงวิหารเปล่า
เย้ ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เออ
ไล่อยู่นะ
เปลี่ยนที่บูนก่อน
ยางยางน้องยางยางนะน้องยางยาง
เออ เยีย
ตอนนี้จะฮักเทคอย่างเดียวเลยนะไอ้ตัด
ของจริงของ เอา
ไอ้เพื่อนใช้ไม้หมดแล้วนะโหล
ไม่จริงนะ
เอาเหรอ เอ้ยเอ้ยไอ้ซ้าย ไอ้ตรงสายล่างอ่ะทดใช้ไม้เป็นนะ
ทำอะไร จะเอาไงน้อง จะเอาไง
เครื่องนี้เครื่องทดใต้วิหารประมาณ
ยางยางน้องยางน้องยางนะยาง
80 ทดขออีกชุดเดียวชุดเดียวเฟิร์น
ทิ้งแล้ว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 
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ทิ้งแล้ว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 
ทิ้งงั้นก็เสร็จแล้ว เอาเฮ้ยอย่าแอบดิไปจุกดิ โอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
้
ทีม
โอ้ ทดอันนั้นทดใช้ไม้ไปแล้วเอ้ยตรงสี่เสาเทเวศอ่ะ
โอ้เลย
เลยไปหน่อยอ่ะ มีไม้ไปเออนะ
ไป ยังอยู่ไหมไป วันนี้มันเกิดไปหรือเปล่า
ไอเบนซ์ไปไหน เอาไปไม่ได้ <laughs>
เปิดดิโหลไอสัตว์ทำควยอะไรอยู่อ่ะ
เปิดละ
เวนบล็อกดิเวน
แอบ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 
เฮ้ยมึงไม่ล่อไว้อะกูมีลุมแล้วติดบอลโล่ควยทีม
เอาเหรอเอาแล้วไปโดนติดฟรี
ไอ้ทศบล็อกดิทศไอ้ทศบล็อกดิทศบล็อกหลุดทศ
บล็อกได้ที่ไหน
ทศบล็อกหลุดทศ
เอา
ทศมาเร็วบล็อกหลุดทศ
ต้องไปตรงนู้นนี่หว่า
จะหลุดแล้วจะหลุดแล้ว อ้าว
โดนฟรีหมดเลย
แล้วกูจะไปถึงประตูเหรอฮัลโหล
ไม่รู้ทศจะบล็อกใครเนี่ย
ไอ้นี่ไงทศอยู่ไง ไม่ต้องบล็อกกูกูมีแต่ยาก
เฮ้ยเอา
อ้าวอะไร
มันหลุด
สุดเลย
เลย ไอ้เบนซ์ออกไม่ได้ไง
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฮิวกูดิ ฮิวกูดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเช
เมื่อวานอ๋อทำไมผมไม่เห็นรู้เรื่องรู้ราวเลย
ฮิวดิ
มันเหี่ยวไม่ได้เหี่ยวไม่ได้ไม่ได้
สุขสันต์วันเกิดย้อนหลังไปนะครับ Happy birthday to you Happy birthday to you
มันเหี่ยวไม่ได้ไอ้เบนซ์ เลย
ไอ้หัวเราะไอ้หัวเราะดิต้นหัวเราะดิ
ขอบคุณครับ
ไอ้บูลลี่เขาไอ้เบนซ์น่ะ
บูลลี่อะไรสักก็มึงชอบหัวเราะไม่ใช่เหรอ
<laughs>
ไอ้เฟิร์สไปแกล้งเขา
แกล้งเลย มองฟ้าไม่ได้หรอก็คืออยากมองคนบนฟ้าคือไม่ได้เลยใช่ไหม
ใส่ไม่ดี
อ๋อเลี้ยวโหเลี้ยวแม่งเลี้ยวจัดดีกว่าดูทรงแล้วดูดิ
ชมอย
ใส่เลี้ยวมาสองอันนะ
<coughs>